สาวกะเหรี่ยงเคียงถิ่นตะนาวศรี ลำพาชีแก่งส้ม แนวหินผา ทาน้ำร้อนบ่อคลึง ติดตรึงตา น้ำผึ้งป่า หวานซึ้ง ตรึงติดใจ สวัสดี The People ครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามCHANGOK TOUR ONLINE ครับ เข้าสู่ถิ่นสาวกะเหรี่ยงเคียงถิ่นตะนาวศรีครับผม นะครับ จุดที่แอดมินจะพาทุกท่านไปหรือท่านกำลังชมความสวยงามอยู่นี้นะครับ คือ ไม่ใกล้ ไม่ไกลครับ อยู่ที่ตำบลตะนาวศรีอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีครับสำหรับความเห็นส่วนตัวของแอดมินเองนะครับ ผมว่าสวยไม่แพ้กลอเซโล ที่จังหวัดตากลอยต่อติดต่อกับจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเองครับ ที่นี่ถ้ามีฝนตกเมื่อไหร่ ท่านจะได้ชมทะเลหมอกที่สวยงามหยุนไหลครับคำว่าหยุนไหลก็คือ ทะเลหมอกไหลเหมือนน้ำตกหรือไหล เป็นลำธารนั่นเองครับ การเดินทางจะให้ทุกท่านเห็นผมตั้งจากบางซื่อจุดคอนโดที่ผมอยู่นะครับ ระยะ ทางนะไม่ใกล้ไม่ไกลใช้ระยะเวลาประมาณ 4 ชั่วโมง ท่านกลางแผนที่ปั๊บจะอยู่ทางด้านทิศตะวันตก เดินทางผ่านจังหวัดนครปฐมจังหวัดราชบุรีก็มาแล้วครับ ตั้ง GPS ง่ายๆเลยเขาสวรรค์ก็ได้นะครับ เดินทางมาเส้นทางสวยงามครับ อาจจะสวนเลนหน่อย ในเส้นทาง 45 กิโลเมตร ถึง 50 กิโลเมตร ในเส้นที่จะเดินทางเข้าสวนผึ้งนะครับ พอเขตสวนผึ้งแล้วก็จะมีการจราจรที่เป็น 4 เลน สวนทางไปกลับไปมา ก็ ทำให้เราทำเวลาได้ดีขึ้น ถนนเส้นนี้สวยงามครับ
จุด นัดภูผาผึ้งเนี่ยครับนัดกันง่ายดีนะครับมีเซเว่นมีอะไรให้เตรียมเสบียงได้นะครับ แล้วก็เส้นนี้เป็นเส้นใน ออกน้ำตกเก้าโจนได้ออก เขาก็โจมก็ได้แต่อาจจะต้องเลี้ยวขวาหน่อย นะฮะหรือห้วยคอกหมู ภูละกำแผงส้มแมวอะไรครับ เส้นนี้เป็นเส้นที่ถนนสวยเส้นหนึ่งครับจริง โซนท่องเที่ยว จุดเที่ยวยอดฮิตครับ นายกา เรียกยากเหลือเกินแต่ละชื่อ ครับเทือกเขาที่อยู่ด้านหน้าคือ เทือกเขาตะนาวศรี <laughs> วิวนะฮะทะเลหมอกช่วงเช้า พระโจมครับ หรือแก่งส้มแมวก็ซ้ายเหมือนกันนะนี่จะเจอด้านหน้านะครับทชรบ นะฮะ ตรงนี้4068นะ เรากำลังจะเลี้ยวไปอีกเส้นหนึ่งนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเส้นตะเข็บชายแดนละก็คือ เลียบชายแดนที่สุด สวนป่าสี่กิจก็เส้นนี้นะครับเส้นนี้4064นะครับ ห้วยคอกหมู เข้าไป6 กิโล
รบ6007นะครับทางหลวงชนบทซึ่งจะเป็นอุโมงค์ต้นไม้แอดมินเคยรีวิวไว้แล้วครับเส้นนี้เป็นเส้นที่สวยเส้นหนึ่งวิ่งมาเรื่อยๆนะครับจนมาเข้า โซนหมู่บ้านเส้นทางจะไปพุรกรรมนะครับเราแยกออกซ้ายไปพุรกรรมแต่เราไม่ออกนะเราออกขวานะครับ ครับให้เรามุ่งหน้านะครับ เน้นที่โป่งแห้งเป็นหลักหรือถ้าท่านมาเห็นคริสตจักรโป่งแห้งก็แสดงว่ามาถูกเส้นทางแล้วนะครับด้านในผ่าน ด่านชุมชนของตชด.บ้างของ ทหารพรานบ้างนะครับท่านมาเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ค่อยกับจุด GPS บางทีอาจจะหลุดบ้างนะเพราะว่าคลื่น มือถือ มีทุกค่ายครับแต่มีบ้างหายบ้างเป็นระยะก็ ให้ดูแผนที่ไว้นะครับว่าจุดที่เราจะไปเนี่ยก็คือ ด้านซ้ายนะเป็น สหภาพเมียนมาด้านขวาเป็นไทยนะครับเราวิ่งเลียบออฟโรดเนี่ยก็คือเขตสันปันน้ำเลยนะครับถ้าเราเส้นทางไปเนี่ยขาขึ้นอย่างเดียวนะครับ ผ่านชุมชนตรงนี้ก็ระมัดระวังเยลลี่ระมัดระวังเด็กๆด้วยนะครับตรงนี้จะเป็นชุมชนกะเหรี่ยงเป็นส่วนใหญ่นะครับวิ่งมาเจออ่างเก็บน้ำปั๊บเราตรงไปนะครับตรงนี้จะเป็น
น้ำก็กำลังดีครับไม่น้อยไม่มาก
ศูนย์บัญชาการของทหารพรานครับ
นี่นะครับ น้ำก็โอเคอยู่นะ
จุดนี้นะครับ จะเป็นจุดลงทะเบียนจำนวนรถจำนวนคนอะไรต่างๆเบอร์โทรติดต่อนะครับเวลาเข้าแล้วขากลับท่านก็มาลงเวลาออกตรงนี้ให้มาถึงก่อน 4:30 นนะครับถ้าเลยนี้จะ จะไม่อนุญาตให้ขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าอาจจะมืดแล้วก็เป็นเขตชายแดนนะฮะ ขาขึ้น จะขึ้นอย่างเดียวระยะทางประมาณ10กิโลเมตรครับ6กิโลเมตรแรกเนี่ยจากด่าน1ไปด่าน2นะครับแล้วก็จุดที่ จะดูโหดหน่อยมีหลายเนินหน่อยก็จะหว่างฐาน2นะครับไปฐาน3นั่นเองนะจะขึ้นอย่างเดียวฝนไม่ตกไม่เป็นไรครับขับ2ยกสูงเป็นรถที่สูงหน่อยยาง AT นะครับใจถึงหน่อยก็มาได้ส่วน ขับ4มาได้เลยครับแต่ถ้าเป็นฤดูฝนขอเป็นขับ4และเป็นยาง มัทเทเลนนะครับจะปลอดภัยที่สุดนะหรือถ้าเป็นยาง AT ก็ขอ AT ดอกโตหน่อยถ้าฝนตกจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ก็แลกมาด้วยวิวครับถ้ามีฝนที่นี่จะมีทะเลหมอกทุกฤดูแต่ถ้าไม่มีฝนท่านก็จะได้เห็นความชุ่มฉ่ำเห็นวิวโดยทั่วไปนะครับจะเห็นว่าเวลาฝนตกเนี่ยทางจะเป็นร่องเลยนะแล้วแอดมินสอบถามทางทหารพรานนะครับ 1403ว่า
มีทางเลี่ยงให้ข้างล่าง
ขึ้นมาเที่ยวได้ตลอดไหมก็มาเที่ยวได้ตลอดนะครับแต่ท่านต้องมาเช็คที่ด่านหนึ่งว่าช่วงนี้ เปิดให้นักท่องเที่ยวขึ้นหรือเปล่าหรือช่วงนี้ ไม่อนุญาตให้ขึ้นซึ่งไม่แน่ไม่นอนครับบางช่วงอนุญาตให้ขึ้น
นี้ถ้ามี
บางช่วงไม่อนุญาตให้ขึ้นนะท่านอาจจะต้องมาเสี่ยงหรือมาเช็คเอาที่ด่านหนึ่งเองนะครับแต่อาจจะไม่มีว่าฤดูนี้ท่องเที่ยวฤดูนี้ไม่ท่องเที่ยวนะครับให้ขึ้นให้ลงตลอดเวลา
ตอนนี้ถึงด่าน2 แล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดกลางเต็นท์นะ มีห้องน้ำมีอะไรไว้บริการนะครับ โอเค ขออนุญาตปิดก่อนเดี๋ยวจุดชมวิวเลยนะครับ
ครับสำหรับจุดชมวิวของ ฐานที่2นะครับ ฐานพราน1403จุดนี้มีห้องน้ำนะ
ออกจาก ฐาน2นะครับ เดี๋ยวจะไปฐาน 3
ครับห้องสุขาว่างั้นเถอะแต่ไม่มีห้องอาบน้ำนะครับเป็นห้องสุขาท่านก็สามารถที่จะขอเข้าอะไรต่างๆได้หรือเตรียมน้ำเองจะดีที่สุดแล้วลงมาก็ เลี้ยวขวานะครับไปฐานที่3 หรือถ้าท่านไม่เข้าฐาน 2ท่านก็เบี่ยงซ้ายออกไปเลยนะครั้บ
ใกล้ๆกันครับวิวสวยมากฐาน 2มีห้องน้ำ โอ ถ้ามีฝนนี่ขากลับสนุกไม่มีเหว
ตรงจุดนี้ถนนจะเริ่มแคบลงแคบลงแล้วก็จุดที่โหดที่สุดของเส้นทางนี้ก็คือระหว่างฐาน2ไปฐาน3ครับ ถนนจะค่อนข้างชันในหลายๆจุดแล้วก็มีเลียบเหวนะครับมีก้อนหินด้วยในหลายๆส่วนก็ให้ใช้ความระมัดระวังนะครับจะเป็นเนินชันและถ้าฝนตกนี่คือลื่นเลยมีทั้งดินหนังหมูมีทั้งดินเหนียวมีทั้งหน้าผา
เส้นทางระหว่างฐาน 2 ไปฐาน3 ครับ
นะครับ แล้วก็คับแคบนะ ตรงจุดนี้ถ้าเป็น ขับ2นี่ต้องเทคต้องอาจจะลดขวางลำได้เพราะว่าถ้าเกิดฝนตกนะครับเป็นร่องน้ำร่องลึกบางหลายๆจุดเหมือนกันนะครับ
มีขี้โคลนให้เล่นด้วยครับ ฝนเพิ่งตกเมื่อวาน
แต่ถ้าไปแค่ฐาน2เนี่ยท่านอาจจะเสี่ยงแค่ เนินสุดท้ายที่จะเข้าฐาน2นะฮะแต่ฐาน3นี่ก็จะ adventure แล้วก็ป่าดงดิบถ้าเราวิ่งไปมุมนี้นะครับขวามือเราคือตรงต้นกล้วยนะครับที่ท่านเห็นอันนี้คือจะมีป้ายปักเป็นระยะว่าสุดเขตแผ่นดินประเทศไทยนะครับก็เอาง่ายๆคือเราเลียบเขตสันปันน้ำเลยขวามือเราคือสหภาพเมียนมานะครับก็โซนนี้ปกครองโดยกะเหรี่ยงนะครับ ฝั่งเราเราวิ่งในฝั่งไทยนะครับเราไม่ได้ข้ามฝั่งไปก็คือถนนเส้นนี้ก็คือ เป็นถนนความมั่นคงนะครับก็ตามที่บอกนะบางช่วงพี่ๆทหารพรานอนุญาตให้นักท่องเที่ยวขึ้นบางช่วงก็ไม่อนุญาตให้ขึ้นถ้าต้องมาเช็คที่ด่าน1เอาเองนะครับแล้วก็ใช้ความระมัดระวังช่วยกันดูแลเพราะถ้าเกิดอุบัติเหตุ เกิดเสียชีวิตหรือบาดเจ็บอะไรต่างๆทางทหารพรานจะไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวขึ้นทันทีนะครับก็ช่วยกันดูแล เป็นหูเป็นตาแล้วก็ถ้าขึ้นมานะครับหยิบน้ำดื่มน้ำอะไรต่างๆขึ้นมา ฝากพี่ๆเจ้าหน้าที่ด้วยเจ้าหน้าที่ไม่ได้ร้องขอนะครับแต่ว่าการเดินทางอะไรมันลำบากเป็นน้ำใจนะครับหยิบมาฝากเผื่อใช้ออกลาดตระเวนออกอะไรต่างๆนะครับ
แต่มีลูกวิ่ง
มีน้ำดื่มน้ำท่า
โอ้ดินเหนียว มีฝนนี่มัน
ไว้ดื่มนะจะได้มีพละกำลังนะครับในการออกเดินลาดตระเวนเนาะ
อารมณ์บ้านผาลัง เชียงราย
ที่นี่ลื่นจริงๆครับถ้าฝนตกนี่มันเป็นคนละเรื่องให้ใช้ความระมัดระวังนะครับแล้วก็มีเหวด้วยโซนนี้ ในคลิปนี้แอดมินจะพาไป ถึงลานกลางเต็นท์ก็คือลานหอปกติลาน
ประมาณชั่นแน่น
ฐานที่3จะไม่อนุญาตให้กางเต็นท์นะครับยกเว้นว่านักท่องเที่ยวน้อยแล้วก็ลานหอว่างนะครับอาจจะได้รับอนุญาตใช้คำว่าอาจจะนะครับได้รับอนุญาตให้กางเต็นท์ที่ลานหอของฐาน3นะเพราะว่ามันเป็นข้างในที่ลึกมากนะครับ
นี่ดินเหนียว
ก็ไม่ใช่ว่าทางทีมแอดมินได้รับอนุญาตให้กางแล้วทุกท่านจะได้รับอนุญาต
นะครับ
ไม่เกี่ยวนะครับ
ถ่ายเรียบร้อยเส้นทาง
มันแล้วแต่จังหวะแล้วแต่ช่วงนะครับที่เจ้าหน้าที่จะอนุญาตให้กางเนาะ
ไม่ค่อยมีรอยล้อรถนะ มีแต่ล้อมอเตอร์ไซค์แต่ว่าถนนดีอยู่
พอที่นี่นะครับจะ ห้องน้ำห้องท่านี่อาจจะขออนุญาต เจ้าหน้าที่ทหารพรานได้แต่ท่านต้องหิ้วน้ำไปเองอะไรไปเองนะครับ ที่สำคัญคือน้ำดื่มนะครับ ท่านหยิบไปด้วยก็ดีนะฮะแล้วก็ การเดินทางอะไรต่างๆค่อนข้างที่จะลำบากแต่วิวนี่สวยงามมาก360องศานะครับแอดมินจะพาทุกท่านไปดูช่วงที่ยังไม่มีทะเลหมอกเพราะว่าไปดูช่วงเย็นนะครับพาไปดูแล้วก็ จากต้นคลิปท่านจะได้เห็นว่า ทะเลหมอกช่วงเช้าๆมันเป็นยังไงคือสุดยอดแหละครับ ไม่แพ้กลอเซโลจริงๆและทะเลหมอกที่ท่านเห็นก็คือพื้นที่ของ
สุดเขตชายแดน
กะเหรี่ยงหรืออยู่ในสหภาพเมียนมานั่นเองครับ
สวนผึ้ง ตรงจุดที่เห็นเป็นลานฮอลล์คือจุดที่เรากาง
นี่ลานฮอตรงนี้กางเต็นท์ได้นะ มีนักท่องเที่ยว
นะครับ เราก็เตรียมห้องน้ำห้องท่าเตรียมอะไรต่างๆมาด้วยนะครับถ้ามีนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งหรืออะไรต่างๆกางแล้วก็จะไม่ได้รับอนุญาตให้กลุ่มอื่นๆกางเพราะแต่เจ้าหน้าที่น่ารักครับลงมาสอบถามสารทุกข์สุขดิบนะ <laughs> แลกเปลี่ยนความเห็นพูดคุยกันสนุกสนานครับเราโชคดีคือตรงผมกลางฝนไม่ตกแต่รอบๆเราฝนตกหมดเลยนะครับพอฝนตกเนี่ยทะเลหมอกมารอเราตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วนะครับก็ถือว่าเหตุปัจจัยดีมากครับ ลมกำลังดีครับคลื่นมีทุกค่ายแต่มามาหายหาย 4G 5G 3G อะไรมาหมดนะครับมามาหายหายก็หาจังหวะเอาเนาะนะครับจริงๆเราถ่ายช่วงเย็นมันหัก
เนี่ยทะเลหมอกเริ่มมาแล้วฝั่งนี้คือฝั่งไทยนะครับ
เอารถ ขึ้น ลำบาก
อันนี้เรานำรถขึ้นไปเพราะว่ามีน้ำดื่มมีอะไรต่างๆเอาขึ้นไปฝาก
ต้องเดินหน้าไปนู่นแล้วก็ถอยลง
เจ้าหน้าที่นะครับเราก็เอารถลงมาผมไม่แนะนำให้เอารถขึ้นไปนะครับไม่แนะนำให้รถขึ้นไปให้จอดที่ลานฮอลล์แล้วเดินขึ้นไปชมวิว
มาถอยยาวเลย อ๋อไม่ได้นะถอยเลยถอยยาวเลย
จะสะดวกกว่าเพราะตรงนี้ชันมากนะครับขนาดขับสีอะไรต่างๆก็
ไปยาวไป
เลี้ยวหลายจังหวะเหมือนกันกว่าจะขึ้นได้เนาะ
ไม่มีอะไรในกอไผ่
นะฮะ จุดด้านบนคือเป็นจุดที่ทำการแอดมินจะไม่ได้ถ่ายนะครับให้ว่าค่ายอะไรอยู่ตรงไหนแต่ให้ชมวิวด้านหลังก็คือค่ายทหารพรานทั้งหมดนะครับด้านหน้าก็คือ
หลุดเนินนี้ก็พม่าแล้วใช่ไหม อ๋อ
เนินที่ท่านเห็นด้านหน้าหรือภูเขาที่เห็นอุดมสมบูรณ์ข้างหน้าคือรัฐกะเหรี่ยงนะครับหรือสหภาพเมียนมา นี่นะครับวิวงามมากๆครับแล้วเอามาฝากกันครับเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งถัดไปจะรีวิว จุดชมวิวอะไรต่างๆให้ชมแล้วก็ทางลงเนาะน่าจะได้เดียครับCHANGOK TOUR ONLINEความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุด ฝากกดติดตามตามสาวน้องแนะนำด้วยนะครับแล้วรอชมคลิปถัดไปครับ
ครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะCHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีด้วยเดี๋ยวเอามา